สวัสดีค่ะวันนี้ผู้จัดการแหวนนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่กับแม่จงจิตเพ็ญพานค่ะ
เพนพานค่ะ
อยู่ที่สวน เกษตรผสมผสานอารมณ์ดีนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
คุณแม่จงจิตจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะคะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
ค่ะโอ้อยากฟังเสียงแม่ค่ะได้ยินสายยาวนะคะ
สวัสดีจ้า โอ้ย แมนบ่ค่ะ
ค่ะ
ฝากเนี่ยฝากตัวเนี่ยเด้อค่ะเด้อจักสิซ้ำใดดอก
โอ้ยคลิปนี้ออกไปสิได้ออกอัลบั้มเนี่ยค่ะแนวนี้
ห้อยห้อยคือสิดีแท้เหรอ
แม่นบ่ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณแม่เอาจักอันเพลงเอาจักกลอนเนาะค่ะเนาะ
เอาจักเพลงบ่
เอาหลายๆเพลงก็ได้ค่ะแต่ว่าขอหนึ่งกลอน
เออเอาเพลงหนึ่งนี่แหละที่พอดีเนี่ยก็เป็น
โอเคค่ะ
พอดีก็เลี้ยงกบพอดีเอาคันสิฟังเพลงอีหลีมาเบิ่งทางกบกันน่ะพอได้ร้องนำแน่สิร้องเพลงกบให้ฟัง อันมองนี้ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่แล้วก็บ่ออันปลาแล้วก็เลี้ยงกบน้ำเนี่ยค่ะกบ
โอ้กบ
เอานี่กบเนาะกำลังว่าสิมาให้อาหารกบ
ค่ะแม่
ค่ะกำลังว่าสิมาให้อาหารกบ
โอ้อันนี้คือบ่อเลี้ยงกบ
บ่อเลี้ยงกบค่ะเอา ค่ะอยากฟังเพลงกะสิร้องให้ฟัง
ค่ะค่ะมื้อนี้จะโชว์ในบทเพลงหยังค่ะแม่
นะ มื้อนี้แม่สิมาในเพลงของอีสานลำเพลินนะคะของ
โอเคค่ะ
คุณแม่อังคณางคุณชัยแต่ตอนนี้คุณตายอรไทยเพิ่นเอามาลองแต่ก็จะขอเอามาลองจักหน่อยเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ให้มันเข้ากับบรรยากาศท้องทุ่งนาของเฮานะคะ ค่ะเอาฟังกันเนาะค่ะเนาะลองเบิ่งดูว่า อาจสิเป็นตาพ่อไปวัดไปว่าน้ำเพิ่นได้บ่นะคะ เอามาฟังกันค่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ยละเนาะ โอ้ ลาฟ้าเอ๋ย ลาฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแล หอมดอกแค่ยามคำคำเออเออเออ ลาฟ้าอำทำตะเป็นโตคำคอยน้องลอยเล่น แม่นวังเงิน น้องลอยเล่น แม่นละวังเงิน เออเออเออ เออเออละนะ ฟังโค้งเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำรงร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนละคำฮักเหมือนไอเรียกเอินตีกองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเตอเตือนสิวังเวินแววมา ขอฝากสำเนียงผู้ลอยล่อง ล่องลอยไปทั่วธารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องเวินเวินตี กองน้ำผู้ดังมาตุ้มเต้นละตุ้มเตอเต้นละวังเวินเตอเตอละตุ้มเตอเต้นละวังเวินเตอเต้นตีบาดยาวๆตีเข้าผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวเล่นละคัน เล่นละแคนละคันบ่แม่นแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาไว้ตามาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มี คู่ซ้อนนั้นเฮียงละไปแล้วว่าผู้คิดจากใดผู้ใจเจ้าบ่ห่วงนำครัวดอกตั้งเจ้าผู้สั่งงำคำครัว ดอกตั้งเจ้าผู้สั่งงำคำห้วยผมดกสิกกผมดำเสียวลำมาลงฟอนลงฟอนผู้ลงฟอนลงฟอนผู้ลงฟอน รำรำก่อน งามงอนมาฟอนกันนะ รำรำก่อน งามงอนมาฟอนกันก่อนลีลาเหมือนดังห้องเฮินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน สวัสดีค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ผิดแน่ถูกแน่อย่าว่ากันเด้อ
แต่ละมื้อนี่คือให้อาหารกบอาหารปลาไปก็คือ
แม่นค่ะ
ร้องเพลงไปแม่นบ่คะ
ลองเพลงไปน้ำจ้าลองเพลงไปน้ำค่ะ
กบปลาก็อารมณ์ดีไปนำเนาะค่ะเนาะ
กบปลากอารมณ์ดีไปน้ำค่ะอยู่นี่ก็เป็นบ่อปลากินพืชนะคะส่วนมากก็จะเป็นปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็สิมีปลาบึกแกมน้ำแน่นะคะ
ค่ะค่ะแม่
อยู่ของฟาร์มเฮานี่ก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะในพื้นที่ที่เฮาเฮ็ดเฮาทำอยู่นี่นะพอได้อยู่ได้กินค่ะ
ค่ะ อืมขนาดพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะแม่
ค่ะ ก็มักม่วนนะคะคันห้าพิษห้าถือก็อย่าว่ากันลองไปตามใจรัก ค่ะลองไปตามใจรักนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะรันประชันเสียงเขียดประสานผุดตัวเพ่ง ใจน้องวิวคิดถึงคนไกลบ้านมุ่งหน้าไปทำงานหาเงินแลกงานอยู่ไส เหนื่อยสิเนาะเหนื่อยยากลำบากกายใจนี่จังเป็นเพลงมัน
อ๋อค่ะแม่เอามาค่ะอีกจักก้อนค่ะแม่
นี่จังคอย เอาอีกบ่
นี่เด้ถาฟังอยู่ค่ะแม่
กบร้องมาสาวนาก็ยิ่งลำพันกบร้องรันประชันเสียงเขียดประสานใจน้องวิวคิดถึงคนไกลบ้านมุ่งหน้าไปทำงานขายแรงแลกเงินอยู่ไส เหนื่อยสิเนาะเหนื่อยมากลำบากกายใจ ข่าวข่าวเคลื่อนไหวทำไมจึงไม่บอกมา
บ่าวนิวมาฟ้อนกันค่ะคุณแม่เร็ว
ไปจ้าจ้ากำไพกันนาจะลืมน้องลืมนุงไปจ้าจ้ากำไพกันนาจะลืมน้องลืมนุงตำปังกุงกับวิ่งเขียดหน่อยเทิงก่อยไข่ปลาแดงแกงหน่อไม้ใส่หัวเคยกินฝนตกลิ้นยังเคยไปจับกบอยู่ถงหน้ากับน้อง กบร้องทีไรหัวนอนร้องไห้ทุกคืนกอดหมอนสะอื้นฟังกบร้องมองใจ ดูช่างเหมือนกบมันทั้งคนร้องไห้คงเก็บปวดใจไม่น้อยไปกว่าตัวฉัน กบจ้ากบนาหัวใจแสนซื่อ ตัวน้องก็คือกบน้อยไม่แตกต่างกัน ใจถูกทำลายแต่มันไปจับกบนั้น น้องนอนหนาวสั้นแต่มันไปจับกบนา อายเอ้ยอายเคยทิ้งเอาให้จบ น้องแทบสลบเหมือนกบพี่ถูกหักขา จับกบแล้วทำไมให้น้องน้ำตา ทำไมไม่ฆ่าดีกว่าอ้ายมาจับคาง ความหวังละฝังใจก็พ้อง ความหวังละฝังใจก็พ้อง เป็นทำน้องใช้เอิ่นลาสั่ง หัวอกพังน้ำตายังย้อย กบหน่อยครูบ่มากบหักขาก็เลยบ่มีทางเต้นกบหักขาก็เลยบ่มีทางเต้นน้องนั้นเป็นเช่นกบหลบดี นอนง่ายทั้งปีบ่มีน้ำนอนง่ายทั้งปีบ่มี น้ำ เอาไปตัดใส่กันเด้อครับอันที่แรก
แม่คะรับลูกวงอยู่บ่คะ นั่นค่ะ
เอ้ยนี่ว่าลูกวง รับขันเมนบ้าวนิ้ว
ฟ้อนรับได้อยู่เด้เมื่อกี้ฟ้อนรับได้อยู่แม่นบ่คะบ่าวนิว
ค่ะ ตี รับ
อันบ่าวนิวความฝันเนี่ยคือว่าเพิ่นอยากเป็นหมอลำเด้ตะกี้
<laughs> เดี๋ยวนี้สิว่ามันเป็นหรอบ่เป็นไป
<laughs> เป็นแล้วบ่คะ
ย่างครับย่าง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 
นี่เด้ก็เลิศถามแม่ว่าแม่รับลูกวงอยู่บ่คะ
เออได้แต่ว่ามา
หนูสิสมัครหางเครื่องอะนะหมอลำไทย
เออ <laughs> เออ โอเค
อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณครับคุณแม่จง
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะที่ให้เกียรติและโอกาสนะคะขอบ
จิตตะเคียนทานนะครับเนาะ